สวัสดีนะครับวันนี้นะครับวันนี้พบกับผมนะฮะอู่ต่อรถยกนะครับ เมืองชัยภูมินะครับอู่ต่อรถยกที่ นะครับเพื่อนๆให้ความต้องการสนับสนุนอยู่ตลอดเวลานะครับวันนี้ผมจะพาชมนะครับเป็นไททันนะครับสี่ประตู โฟร์วิว นะครับ ต่อรถชุดยกจากอู่ช่างรุ่งนะฮะ ชุดยกวินสิบสองนะครับท่านใดสนใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับให้เรานะครับท่านใดสนใจอย่าลืมเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด หก หนึ่งนะครับ นะฮะเราต่อรถยกให้ลูกค้าจะเป็นลักษณะนี้หมดนะครับเป็นสี่ประตูแต่เป็น โฟร์ วิว นะทรงสูงฮะทรงลุยนะครับ สี่คูณสี่ ไปเลยคันนี้ สวยงามไหมครับนะฮะ นะครับท่านใดสนใจนะฮะวันนี้เรา เสร็จอีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถ สี่ประตูลูกค้าจากนครสวรรค์นะครับ นำรถเข้ามาต่อนะครับผม ก็ พูดได้ว่าสี่ประตูไททันรุ่นนี้สั้นจริงๆ นะครับพอตัดท้ายออกมาแล้วนะครับสั้นนะครับเราก็ต้องทำไปตามรูปแบบแต่ลูกค้าอยากให้รถเป็นสไตล์ลุยๆนะครับก็เลยได้เป็นลักษณะนี้ นะครับถ้าสนใจสนใจนะครับท่านใดสนใจชอบหรือ อยากได้ลักษณะนี้สอบถามนะครับเบอร์โทรศัพท์เราได้ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด หก หนึ่ง นะครับเรามี ข้อมูลนะครับคำตอบให้ทุกท่านเสมอ นะครับไม่ว่าจะเป็น รถรุ่นไหนนะครับเราก็สามารถ ต่อได้ลงตัว ต่อได้ลงตัวนะครับเป็นรถ แคป รถไม่โฟรถโฟทำยังไงโทรสอบถามเราได้นะครับ นะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปดูได้ที่ช่างรุ่งอู่ต่อรถยกเมืองชัยภูมิช่างรุ่ง เฟซบุ๊ก ช่างรุ่งรถยกชัยภูมิ นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับโชว์กับสี่ประตูโฟร์วิวนะครับสวัสดีครับ